สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็อยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้าวันนี้ก็จะพามาชมรถ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Sport Rider นะคะ รถปี 2002 นะคะ ลูกค้าสภาพยังใหม่มากนะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะแอดมินโรสให้ชมรถมิวเซเว่นไปนะคะ แต่เผอิญว่าในวิดีโอมันติดคันนี้ไปด้วย ก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ปีอะไรนะคะ สภาพเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินรถจะพามาชมนะคะว่าเป็นแบบไหนยังไงนะคะ สภาพยังดีไหมนะคะคันนี้นะคะเป็นรถToyota Sport Rider ปี 2002 นะคะ ลูกค้าราคาตัวรถอยู่ที่ 200,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าไม่ถึงกลางนะ ไม่ถึง 200,000 กลางนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่220,000 230,000 ประมาณนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้สภาพยังโอเคยังสวยงามอยู่เลยนะคะ สีก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ คันนี้นะภายนอกนะคะเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ ลูกค้าก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราขายตามสภาพนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่แท้นะคะ ไม่ได้กอมาอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ ไฟตาก็ยังเป็นแบบเดิมสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ ลูกเล่นยังไม่เยอะนะคะ แต่ไฟตาของเราตอนนี้นะคะก็ส่องสว่างปกตินะคะเรื่องระบบไฟระบบเบรกระบบเกียร์ต่างๆ ของเราก็ใช้งานได้ปกติหมดนะคะ ลูกค้าด้านล่างนะคะ เป็นไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกก็ส่องสว่างปกตินะคะ เพิ่มเติมด้วยตัวนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะตัวนี้ แต่งมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็มีไฟ มีกระจกมองด้านข้างให้ด้วยนะคะ1ตัวนะคะ อันนี้ลูกค้าเดิมเขาติดมาให้เนาะ แล้วก็ในตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะด้านฝั่งประตู ด้านข้างประตูทั้งสองฝั่งนะคะ ประตูทั้ง4บานก็มีกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าบันไดข้างของเราก็ยังอยู่นะคะ ยังแข็งแรงคงทนนะคะ ขึ้นขย่มก็ไม่หลุดนะคะ ลูกค้า ตามนี้นะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บล้ออะไรให้นะคะ ตัวนี้ล้ออะไรก็มีนะคะ หรือจะเป็นที่ เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนถ่ายล้อเราก็มีให้ครบนะคะ มาเดี๋ยวเราไปชมภายในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เปิดออกมา ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ ลูกค้ารถปี 2002 นะ สภาพตามนี้ถือว่า โอ้ สุดยอดมากนะคะ ลูกค้าเบาะก็นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะ สีเทามีลวดลายตรงกลางให้นะคะ ก็ถือว่าสะอาดได้ ดีเยี่ยมเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าเดิมน่าจะดูแลดีอยู่นะคะ ด้านข้าง ประตูด้านฝั่งข้างคนขับนะคะ ก็ตามนี้เลย ที่ ปรับกระจก ทั้ง 4 บานนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่มต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หน้าจอตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าแอร์ก็เย็นปกตินะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เบาะด้านหลังเนาะ ในส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีเทาเช่นกันนะคะ มีลวดลายให้นะคะ พนักพิงศีรษะพนักพิงและ ที่พักศีรษะก็ปรับระดับได้นะคะ ลูกค้าเบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ พับลงได้นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเบาะให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ ไฟห้องเก๋งก็ใช้งานได้ปกติหมดทุกตัวนะคะ ตัวนี้ก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้าเราก็จะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ เช็คสภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ เราไม่ทิ้งลูกค้าอย่างแน่นอนนะ เราก็ดูแลให้แล้วก็มีการดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะก็เข้ามาดูรถได้นะคะ ที่สาขาตชดนะคะสาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้าตรงข้ามกับตชดสกลนครเรานะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่ยังสวยๆกันเลยนะคะ ภายใน ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าราคา 200,000 เองเนาะ ตามนี้เลยนะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ มาเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นคันนี้ เจ้า รถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เป็น Toyota Avanza สีดำนะคะ คันนี้สภาพยังใหม่มากนะคะ ลูกค้า สีก็เป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่ ใครที่ชอบรถ ครอบครัวเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ก็ ไฟเขาออกแบบมาได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ด้านตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีเงินสลับกับสีดำนะคะ ก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เปิดส่องสว่างปกติ ล้อก็เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมของ โตโยต้าเลยนะคะ เป็นแม็กตรงรุ่นของเขาเลยนะ ตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ลูกค้า ในตัวที่จะเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านฝั่งประตูก็จะมี กันสาดให้ตรงรุ่นนะคะ นี่ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ทั้ง4บานเลยนะ เดี๋ยวเราดูอ้าวคันนี้ล็อก <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราดูภายนอกกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังแอดมินจะให้ดูภายในเต็มๆกันไปเลยนะคะ นี่สีเดิมนะคะ ลูกค้าไม่เคยทำสีนะคะรถของเราทุกคันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย และตัวด้านหลังตัวรถนะคะ ไฟท้ายเขาก็ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะด้านบนเขาก็ มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เล็กๆตามนี้นะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านบนเพิ่มความหล่อ และโฉบเฉี่ยวด้วยครีบฉลามให้นะคะ นี่ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูรถได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาก็แจ้งเราได้นะคะ จะมีทีมเอารถไปให้ลูกค้าดูถึงที่หน้าบ้านนะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อยากได้รถประเภทไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวนะคะ หรือจะเป็นรถกระบะรถคอกรถตู้ทึบ เราก็มีหมดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า รถแบรนด์หลักแบรนด์รองเรามีให้เลือก หลากหลายมากมายนะคะหนุนโซนทางนู้นก็จะเป็นรถคอกนะคะ เป็นรถตู้ทึบนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ ไว้ใช้งานรถไว้วิ่งงานขนของ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว รีโวนะคะ single cab นะ เป็นคอกกับเป็นรถตู้ทึบนะคะ อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนบอกเลยนะคะ นี่เรามีให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนสอบถามกันได้ ไม่ใช่จะมีแค่รถยนต์นะคะ แต่รถนุ่น เห็นไหมคะ รถ ตักดินนะคะ รถแบ็คโฮเราก็มีนะคะ หรือจะเป็นรถ10 ล้อจอดอยู่ด้านหลังตรงนู้นก็มีนะคะ ลูกค้านี่มีเยอะเลยนะคะ หลายประเภทเลยรถเราโอเค ตรงนี้ก็เป็นโซนของรถกระบะนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ รถกระบะก็มีรถตอนเดียวรถแคปรถ4ประตูนะคะ มีทุกแบรนด์นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ เรามีให้ ลูกค้าเลือกนะคะ นี่ตัวนี้ฟอร์ดก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรนะ คันนี้ก็เป็นแม็กนะคะ นี่ เป็นแบรนด์หลักนะคะรถ Isuzu นะ นี่คันนี้ก็สวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นรถ Isuzu 4 ประตูสีเทานะคะ ลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของแม็กเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ หล่อๆกันไปเลยนะคะ ใครที่มองหาก็เข้ามาดูได้นะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ของเราประเสริฐผลสกลนครนะคะ มีทั้งหมด 7 สาขานะคะ ลูกค้าสะดวกหรือใกล้ที่สาขาไหนก็แจ้งได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากทำเรื่องจองรถกับทางเรานะคะแอดมินขอ แจ้งนิดนึงนะคะว่าการโอนจองให้โอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าโอนเข้าบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีบริษัท ทางบริษัทเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากกันด้วยนะ โอเค รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมิน ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ไว้พิจารณาหน่อยนะ ราคาเบาๆไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย